มันอาจจะฟังดูง่ายและไม่น่าเป็นไปได้ ถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ความลับทางการค้าที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับมหาเศรษฐีคือการให้ แต่ทว่ามันคือเรื่องจริง การให้นี่แหละ คือเคล็ดลับที่นำพวกเขาไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวย วันนี้จะพาทุกคนไปเรียนรู้จากหนังสือที่เขาว่ากันว่า 9 ใน 10 คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น พวกเรามาพิสูจน์เรื่องนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ เขียนโดยบ๊อบเบิร์กและจอห์นเดวิดมาน คนส่วนใหญ่เมื่อได้ยินว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการให้มักจะไม่เชื่อ เพราะคนส่วนใหญ่ต้องการได้รับก่อนถึงจะให้ออกไป แต่คนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยจะพุ่งความสนใจไปที่การให้และการแบ่งปัน ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาได้รับมันกลับมาเสมอ คุณเชื่อหรือไม่ว่า คนเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอ ถ้าคุณลองคิดทบทวนชีวิตของตัวเองดูดีๆ คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพุ่งความสนใจไปที่ความขัดแย้ง คุณก็จะเจอแต่ความขัดแย้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพุ่งความสนใจไปที่การถูกเอาเปรียบ ทุกคนก็จะเอาเปรียบคุณ และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพุ่งความสนใจไปที่ความดีของใครต่อใคร คุณก็จะทึ่งเช่นกัน ที่คุณพบว่ามีแต่คนดีๆรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับคือสิ่งที่คุณพุ่งความสนใจไปหามันเสมอ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยาน ทำงานหนักและทำงานเร็ว เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายและความฝัน แต่ยิ่งคุณทำงานหนักและเร็วเพียงใด เป้าหมายและความฝันของคุณก็ยิ่งดูห่างออกไปทุกที ถ้าคุณเคยพยายามค้นหาคำตอบแล้วแต่ไม่เจอ หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ กฎแห่งความสำเร็จที่ทรงพลัง 5 ข้อนี้ เมื่อคุณซาบซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่ตัวเองทำ คุณจะแปลกใจว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน เพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน 1. กฎแห่งคุณค่า ค่าที่แท้จริงของตัวคุณ วัดได้โดยดูว่า มูลค่าของสิ่งที่คุณมอบให้ไปนั้นสูงกว่าเงินที่คุณได้รับมามากแค่ไหน เออร์เนโต เป็นไอ้หนุ่มโง่ๆคนหนึ่งที่มีเงินเก็บแค่พอซื้อรถเข็นขายฮอทดอก ตอนแรกๆเขาลำบากมาก แม้ว่าฮอทดอกของเขาจะอร่อย แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ เขาจึงพุ่งความสนใจไปที่การให้ เออร์เนโต ได้สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับลูกค้าของเขา เขาทำให้การกินฮอทดอกกลายเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลง เขาเริ่มต้นด้วยการจดจำชื่อและวันเกิดของเด็กๆ เขาจดจำรายละเอียดของเด็กๆทุกคนที่เป็นลูกค้าของเขาได้ ตั้งแต่สีที่โปรด การ์ตูนเรื่องโปรดและเพื่อนซี้คนโปรด พวกเด็กๆ ประทับใจมากที่เออร์เนสโตจำรายละเอียดของพวกเขาได้ ความประทับใจที่พวกเด็กๆมีต่อเออร์เนสโตทำให้เกิดการบอกต่อ พวกเด็กๆยังพาพ่อกับแม่มากินฮอทดอกของเออร์เนสโตด้วย เออร์เนสโตไม่ได้ใส่ใจแค่เด็กๆเท่านั้น รายละเอียดพ่อกับแม่ของเด็กๆเขาก็จดจำได้เหมือนกัน ไม่ว่าใครก็ชอบให้ทุกคนเห็นความสำคัญของตัวเองทั้งนั้น ความประทับใจของลูกค้าที่มีต่อร้านฮอทดอกของเออร์เนสโตถูกกล่าวขานออกไปปากต่อปาก ทำให้สื่อสิ่งพิมพ์ในพื้นที่นำไปเขียน มันทำให้ชื่อเสียงของเขากระจายไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเรื่องราวไปถึงกลุ่มนักธุรกิจ ทำให้มีผู้บริหารมากินฮอทดอกและพูดคุยกับเขา ในการพูดคุยกันนี้เอง ที่ทำให้ผู้บริหารเห็นความสามารถในแนวคิดเชิงธุรกิจ และประทับใจการให้บริการของเออร์เนสโต พวกเขาจึงให้เงินสนับสนุนเออร์เนสโตเปิดร้านอาหารของตัวเอง ตอนนี้เออร์เนสโตเป็นเจ้าของร้านอาหาร 6 แห่ง เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ เมื่อไหร่ที่คุณให้ในสิ่งที่มากกว่ามูลค่าเงินที่ได้รับมา มันจะทำให้คนที่รับรู้สึกได้ว่า สิ่งที่ได้มันเกินความคาดหมาย และพวกเขาจะจ่ายให้คุณมากขึ้น โชคลาภก้อนใหญ่ในโลกใบนี้ล้วนสร้างขึ้นได้ โดยความหลงใหลในสิ่งที่มอบให้มากกว่าการได้รับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จและร่ำรวย จงเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณให้กลายเป็นคนรักที่จะให้ 2. กฎแห่งค่าตอบแทน รายได้ของคุณตัดสินโดยดูว่า คุณให้บริการผู้คนจำนวนมากแค่ไหน และคุณบริการพวกเขาได้ดีเพียงใด นิโคลมาติน ครูโรงเรียนประถมที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ พ่อแม่ของเด็กๆ ต่างก็ชอบวิธีการสอนของเธอ บรรดาเด็กๆลูกศิษย์ของเธอต่างก็รักเธอ แต่ตัวเธอเองกลับไม่มีความสุข เธอรู้สึกว่าการสอนของเธอถูกจำกัดโดยระบบที่ถูกกำหนดเอาไว้ ให้สอนเด็กๆแค่ท่องจำเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป เธอได้คิดค้นเกมที่เด็กๆต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และใช้ความอยากรู้อยากเห็นในการที่จะส่งเสริมสติปัญญาขึ้น เธอตื่นเต้นที่เพราะว่าเกมทั้งหลายที่เธอคิดขึ้นนั้นสามารถช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น แต่ทว่าสิ่งที่เธอทำสามารถช่วยเด็กๆได้มากที่สุดแค่ 25 คนเท่านั้น เธออยากให้เกมของเธอสามารถช่วยเหลือเด็กให้ได้มากกว่านี้ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังประชุมกับผู้ปกครองรายหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ เธอบอกกับเขาไปว่า เกมที่เธอคิดค้นให้เด็กๆเล่นนั้น มันมีประโยชน์มากมายเพียงใด เธออยากให้เขาช่วยเอาเกมของเธอไปเขียนเป็นโปรแกรม เพื่อให้มันใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ สัปดาห์ต่อมา นิโคลได้นัดกับนักออกแบบซอฟต์แวร์คนนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้เธอพาคุณแม่ของเด็กนักเรียนอีกคนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของธุรกิจโฆษณาและการตลาดมาด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วัน ทั้ง3คนก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัทขึ้น ภายในเวลาไม่กี่ปี บริษัทซอฟต์แวร์การศึกษาของพวกเขาก็ทำเงินได้มากมายจากยอดขายทั่วโลก เธอคาดหวังเอาไว้ว่า สิ่งที่เธอทำจะส่งผลดีต่อเด็กๆทั่วโลกได้ถึง 25 ล้านคน การอยากช่วยเหลือและพัฒนาเด็กๆให้มีความรู้มากขึ้น ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า การบริการคนให้มากขึ้นจะทำให้มีรายได้มากขึ้น เหมือนพวกดาราที่ได้ค่าตอบแทนก้อนโต ก็เพราะพวกเขาให้บริการผู้คนได้จำนวนมากและหลากหลาย สาเหตุที่ร้านสะดวกซื้อมียอดขายมากมาย ก็เพราะว่ามีสาขาให้บริการผู้คนทุกหย่อมย่าน ดังนั้น หากคุณอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้น คุณต้องให้บริการผู้คนเพิ่มมากขึ้น จงให้ แล้วคุณจะได้รับ ยิ่งคุณให้ออกไปมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับกลับมามากเท่านั้น 3. กฎแห่งอิทธิพล คุณจะมีอิทธิพลมากเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ความสำคัญแก่ผลประโยชน์ของผู้อื่นก่อนตัวเองมากแค่ไหน แซมโรเซน สุภาพบุรุษผมขาว ผู้เริ่มต้นจากตัวแทนขายประกันชีวิต แต่ก่อนเขาเป็นพนักงานที่ห่วยที่สุด เป้าหมายของเขาก็คือการขายประกัน ในช่วงแรกชีวิตการทำงานของเขาพังไม่เป็นท่า สิ่งที่พลิกสถานการณ์ชีวิตของเขาคือ การเปลี่ยนจุดมุ่งหมาย เขาเริ่มเปลี่ยนจุดมุ่งหมายจากการมองว่าเขาจะได้อะไรมาเป็นเขาจะให้อะไร ความสำเร็จของเขาได้มาจากการสร้างผลประโยชน์ของตัวเองจากผลประโยชน์ของผู้อื่น โดยที่เขาให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของอีกฝ่ายเป็นที่ตั้ง เมื่อคุณให้ความสำคัญแก่ผลประโยชน์ของผู้อื่นก่อน ผลประโยชน์ของคุณจะได้รับการดูแลเสมอ ดังนั้นจงเฝ้าดูแลสิ่งที่คนอื่นต้องการ ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธา เมื่อคุณทำได้คุณจะได้รับสิ่งที่ต้องการ แซมใช้หลักการนี้ในการขายประกัน สิ่งแรกและสิ่งเดียวที่เขานึกถึงคือผลประโยชน์ของลูกค้า เขาให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ มันจึงทำให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการด้วย เขาไต่เต้าขึ้นเป็นเซลล์ขายประกันระดับสูงที่สุดของบริษัท ทุกวันนี้การให้ของเขาก็ยังไม่หยุดยั้ง เขาเบนเข็มตัวเอง ไปช่วยงานองค์กรที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการเงิน อดอยากและไร้ที่อยู่อาศัย ปัจจุบันเขายังเป็นผู้บริจาคหมายเลขหนึ่งของรัฐอีกด้วย หากคุณใส่ใจความสุขของคนอื่นมากกว่าตัวเอง มันจะทำให้คุณอยากทำให้คนอื่นมีความสุข การให้ความสุขกับคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มันจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่า 4. กฎแห่งความจริงใจ สิ่งที่ทรงคุณค่ามากที่สุดที่คุณจะต้องมอบให้กับคนอื่นๆ คือตัวคุณเอง เดบรา ดาเวนพอร์ต ผู้หญิงที่ถูกสามีทิ้งไปในวัย 42 เธอมีลูก3คนต้องเลี้ยงดู เธอรู้สึกไร้ค่า ไม่มีประโยชน์ แต่ก่อนเดบราไม่เคยทำงานนอกบ้านเลย เพื่อความอยู่รอด เธอต้องหางานทำ เธอได้งานขายบ้าน เธอเป็นคนเรียนรู้ไว เพียงไม่นานเธอก็เรียนรู้ทักษะการขายได้อย่างครบถ้วน แต่ทว่า1ปีผ่านไปเธอก็ยังขายบ้านไม่ได้สักหลัง วันหนึ่ง เธอมีโอกาสได้เข้าร่วมฟังสัมมนาการขาย ในงานสัมมนาครั้งนั้น วิทยากรพูดถึงความสำคัญของการเพิ่มค่าให้กับสิ่งที่จะขาย ไม่ว่าจะขายอะไร ก็สามารถเป็นเลิศได้ด้วยการเพิ่มคุณค่า เดบราคิดหนัก เธอคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะเพิ่มคุณค่ากับสิ่งที่เธอขายได้ยังไง ทั้งๆที่เธอก็ใช้กลยุทธ์ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดแล้ว แต่เธอก็ยังไม่สามารถขายบ้านได้ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจว่าจะเลิกทำอาชีพนี้ ในวันสุดท้ายที่เธอไปทำงาน มีลูกค้าติดต่อเข้ามานัดดูบ้านอย่างเร่งด่วน เธอตัดสินใจไปทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายก่อนจะลาออก ครั้งนี้ เธอไม่ได้ทำตามหลักการที่ได้เรียนรู้มา เพราะเธอไม่ได้สนใจแล้วว่าจะขายได้หรือไม่ได้ เธอก็แค่ขับรถพาลูกค้าไปดูบ้าน พูดและคุยอะไรกับลูกค้าก็ได้ที่เธออยากคุย ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องลูกและเรื่องสัพเพเหระ การขายบ้านครั้งนี้ เธอเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่ได้เป็นนายหน้าขายบ้านมืออาชีพเหมือนที่เคยทำ แท้จริงแล้ว การเปิดเผยตัวตนและเป็นตัวของตัวเอง มันคือการนำเสนอตัวเองในแบบที่จริงใจ มันคือวิธีการผูกมิตรกับลูกค้า และมันทำให้เธอขายบ้านหลังแรกได้ ในวันนั้นเธอได้เรียนรู้แล้วว่า การเพิ่มคุณค่าที่วิทยากรพูดถึงในวันสัมมนา ก็คือการเพิ่มคุณค่าของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรมา ไม่ว่าคุณจะมีทักษะทางด้านไหน และไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใด คุณคือสินค้าที่สำคัญที่สุดของตัวเอง การจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั้น ความรู้เฉพาะทางหรือทักษะนั้นมีผลแค่ 10% อีก 90% ที่เหลือ คือทักษะด้านคนล้วนๆ และพื้นฐานของทักษะด้านคนเริ่มต้นจากตัวคุณเอง ตราบใดที่คุณยังพยายามจะเป็นคนอื่น หรือมีพฤติกรรมตามที่คนอื่นสอน คุณจะไม่มีทางเข้าถึงผู้คนได้อย่างแท้จริง ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง จงเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเอง 5. กฎแห่งการรับ กุญแจสู่การให้อย่างมีประสิทธิภาพคือการเปิดใจกว้างที่จะรับ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการให้ดีกว่าการรับ แท้จริงแล้ว การให้ไม่ได้ดีไปกว่าการรับเลยทีเดียว มันคงเป็นเรื่องที่เสียสติหากจะพยายามให้อย่างเดียวแต่ไม่รับ เพราะการรับมันเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการให้ และการให้ทุกครั้งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการรับด้วยเท่านั้น คุณได้เรียนรู้กฎแห่งความสำเร็จมาแล้ว4ข้อ และกฎข้อสุดท้ายก็คือตัวคุณเองต้องเปิดใจที่จะยอมรับ การให้ทั้งหมดในโลกนี้จะไม่นำมาซึ่งความสำเร็จ และไม่สร้างผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ นอกเสียจากว่าคุณจะเต็มใจยอมรับมัน อันที่จริงแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีความฝันอันยิ่งใหญ่ มีความอยากรู้อยากเห็นและมีความเชื่อในตัวเอง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแง่มุมต่างๆของการเปิดรับ และตอนนี้คุณก็ได้รับกฎทั้ง4ข้อจากหนังสือเล่มนี้แล้ว เชื่อเหลือเกินว่า ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีใจเปิดกว้างเพื่อจะรับสิ่งต่างๆ แล้วนำไปใช้พัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และนั่นก็หมายความว่าคุณได้รับกฎ 5 ข้อแห่งความสำเร็จไปแล้ว หลักการง่ายๆทั้ง 5 ข้อนี้จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และเติมฝันของคุณให้เป็นจริงได้ ขอบคุณ กฎแห่งคุณค่า กฎแห่งค่าตอบแทน กฎแห่งอิทธิพล กฎแห่งความจริงใจและกฎแห่งการรับ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ